สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมทนายซ้งจากอาริอันประกันชีวิต หลายๆเรื่องท่านสามารถให้คนอื่นทำแทนได้ อย่างตอนเด็กท่านเรียนหนังสือท่านให้เพื่อนทำการบ้านส่งอาจารย์ได้ เข้ามหาลัยท่านให้เพื่อนส่งรายงาน แทนท่านได้ ตอนทำงาน ท่านสามารถให้เพื่อน ช่วยทำงานแทนท่านได้ นะฮะ แล้วต้องถามว่าการที่ให้คนอื่นทำงานแทนท่าน นะครับ ท่านสามารถให้คนอื่น ทำงานแทนท่านได้ถ้าท่านมีเงิน หรือท่านมีน้ำใจต่อคนอื่น นะครับแต่บางเรื่องและหลายๆเรื่อง ท่านไม่สามารถที่จะให้คนอื่นทำแทนท่านได้ อย่างเช่นเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านไม่สามารถที่จะให้ใคร มาเจ็บป่วยแทนท่านได้ ท่านไม่สามารถที่จะให้ใคร มาตายแทน ท่านได้ อวัยวะ <coughs> ขาดหาย ท่านไม่สามารถที่จะหาอวัยวะอย่างอื่นมาทดแทน ท่านได้ให้มันเหมือนเดิม ชีวิตคนเรา นะฮะ มีชีวิตเดียว ท่านไม่สามารถที่จะหา อวัยวะ ที่ใช้การได้เป็นปกติ ในกรณีที่มันเกิดชำรุด นะฮะชีวิตท่านไม่สามารถที่จะ ทำขึ้นมาให้เป็นชีวิตเหมือนท่านได้ นะครับดังนั้น ชีวิตคนเรามีค่าความสำคัญ ในตัวเองอยู่แล้ว ท่านควรจะต้องเห็นคุณค่า ชีวิตของท่านมากกว่าวัตถุ ที่ท่านสามารถ หาซื้อได้ นะฮะอย่างยกตัวอย่างเรื่องรถ ท่านเก็บหอมรอมริบ มาเพื่อซื้อรถ กรณีเฉี่ยวชนท่านเข้าอู่ เปลี่ยนอวัยวะเปลี่ยน อะไรใหม่ นะครับ ทำให้เหมือนเดิม สามารถทำได้ นะฮะ ดังนั้นถ้าเปรียบเทียบกันระหว่าง วัตถุภายนอก กับ ร่างกายของตัวเอง ท่านจะต้องเห็นความสำคัญ ของร่างกายของตัวเอง มากกว่า แล้วท่านควรจะให้ความสำคัญโฟกัสมาที่สุขภาพของท่านให้มากๆเราควรจะทำอย่างไรให้ร่างกายของเรามีความสมบูรณ์แข็งแรงมากที่สุด เพื่อเราจะได้ สามารถหาเงินได้ในอนาคตและสามารถปกป้องคนที่ท่านรักได้ ให้เขาไม่เดือดร้อนในวันที่ท่านจากไป ประกันชีวิตเป็นเครื่องมือเดียว ที่จะสามารถตอบโจทย์ ในเรื่องตรงนี้ได้ทั้งเรื่องของการรักษาพยาบาล ทั้งเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่สูญหาย ไปในอนาคต เพราะไม่มีอะไรที่จะสามารถทดแทน ชีวิตของเราได้ มีปัญหาปรึกษาผมได้ยินดี ขอบคุณครับ